เอ้าไม่ใช่นกนี่ โทษที ไปก่อนนะ
สายป่านนี้แล้วไม่มีเรียนเหรอ
จะเรียนมาทำไมกัน ผมเก่งอยู่แล้วนะ
นายมีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหม
ใช่ บ้านผมไม่ค่อยมีเงิน แม่เลยไม่มีตังค์ซื้อชุดนักเรียนให้ผม
แล้วนายได้เงินมาใช้วันละเท่าไหร่เหรอ
ผมได้เงินมาใช้วันละ10 บาท
แล้วนายเอาเงิน10 บาทนั้นไปใช้ทำอะไรมั่ง
นี่ไง ผมเอาเงินไปซื้อขนม แล้วก็ของเล่น แก้เซ็งไปวันๆนะครับ
นายอยากได้หุ่นยนต์นี้ไหม
อยากได้อยากได้
อะหุ่นยนต์ตัวนี้มีมูลค่า100 บาท ถ้านายอยากได้แล้วก็นายจะต้องเอาเงินที่เหลือจากค่าขนมทุกวันมาฝากไว้ในกระปุกนี้จนครบ100 บาท แล้วหุ่นยนต์นี้ถึงจะเป็นของนาย
นี่เลย แค่นี้สบายอยู่แล้ว
มันมีวิธีที่เก็บเงินให้ไวกว่านี้ไหมเนี่ย
เย่เย่เก็บตังค์ครบแล้ว เอ๊ะ หุ่นยนต์ของผมอยู่ไหนเนี่ย ยาฮู เฮ้ยมีชุดนักเรียนมาได้ไงเนี่ย
เงินที่นายเหลือเก็บจากค่าขนม แล้วก็รับจ้าง ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าการออม ถ้านายมีเงินแต่ไม่มีความรู้ มันก็ไม่มีประโยชน์ เธอต้องรู้จักการออม เพื่อเป็นทุนการศึกษาในอนาคต เด็กฉลาดฉลาดอย่างเธอจะเป็นอนาคตที่ดีของชาติอย่างแน่นอน
อย่างนี้นี่เอง ผมเข้าใจแล้ว
ฮึม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ จากช่อง WealthMagik นะคะ